เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sorawit s กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่น สี่ วี สี่ แบบ rank นะครับ นี้มากับพี่บิวนะครับ พี่บิวหนึ่งแปดเก้าหกนะ ตอนแรกผมเชิญเล่นๆนึกว่าเขาจะไม่เข้า สรุปเขาเข้าจริง นี่นะ ตกใจเลยเมื่อกี้เขาเข้ามา โคตรเวอร์ เมื่อกี้ซ้ายหนึ่งตัวนะ สองตัวครับ ซ้ายสองตัวแล้ว โอ้ไม่ใช่ดิทุกคน สามตัวเลย โอ้สี่ตัว มาสี่ตัวเลย มารับวัคซีนกันปะเนี่ยโอ้โหมารับวัคมารับวัคซีนดูพี่บิวกัน นี่พี่บิวโหเล่นเหลือสอง พี่บิวปั๊มยาอยู่ตอนนี้ นี่ผมอยู่ใน ยังอยู่แพตตินัมนะ
Double kill.
วีเฮ้ยซ้ำศพ พี่บิว เจมส์ครับพี่บิวซ้ำศพไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นี่นะฝั่งนู้นเขาเป็น Diamond ไอ วี ทั้งหมดเลย ผมมีแพทอยู่คนเดียวโอ้โห พี่บิวโคตรเท่ ดูดิ ยู เอ็ม พี เวลเจ็ดด้วย โคตรเวอร์ นี่พี่บิว โอ้โหใจผมแทบสลายฮะมู พี่บิวเกิด มาผมจะรอดักเลย รอโคบให้ เมื่อกี้เห็นผ่านไปตัวนึงมา เฮ้ยยิงผมได้ไง เวอร์นะ ไปด้านล่างเขายิงกันอยู่ ไปพี่บิว บิวยังอยู่ด้านล่าง
Blood.
ผมขึ้นมาได้ เฮ้ยเพื่อนตายแล้ว
นะ
ดาว ที่ผมไม่น่าขึ้นมาเลย
Triple kill.
แล้วก็ตาย เฮ้ยซ้ำศพทุกคนซ้ำศพเย็ด เดี๋ยวผมฝากช่องพี่บิวด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ช่องไปตอนท้ายคลิปนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แต่ให้จบคลิปนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะครับ บิวมาแล้ว พี่บิวเขาโคตรตึงอ่ะทุกคน แต่ผมเห็นในคลิปอ่ะ มี เอฟ ซี มาท้าพี่บิวเลย เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆ ผมไม่ได้เล่นสี่วีสี่นานแล้วแหละ เฮ้ย พี่บิวดาว ไม่นะ
Help me! Help me!
ต้องรีบชุบพี่บิวแล้ว น่าจะว่าง
First blood.
ไม่ ผมเก็บปืนไปให้ละกัน ในปืน ปืนไป ดูดิเขายิงกันยับเลยฝั่งนู้น โห ไปเราไปกัน เฮ้ยพี่บิวกดไลค์ให้ ไปด้านบนแล้ว เมื่อกี้ไปด้านบนหนึ่งตัว ยิงแรงไดมอนด์ได้ ผมเก็บปืนไปให้พี่บิวแล้วกัน ไหนพี่บิวอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ เอาไปเลย อันนี้ ผมก็จะซื้อซองควงแทน
Good job.
เยี่ยมเลย ไม่ต้องซื้อปืนใหม่ เฮ้ย จะทำให้ฝั่งนู้นกระตุกแน่เลย ล่าสุดเห็นไปซ้ำศพเจมโดนเตะออกจากห้องเลย <laughs> บิวซ้ำศพเจมโดนเตะออกจากห้อง เจมก็ยังบอกอยู่นะ ว่าซ้ำศพมันไม่ผิดกฎเกม แต่ทำไมพอพี่บิวไปซ้ำโดนเตะเลย ดาว เฮ้ยทุกคน ดาวหนึ่ง ว่าจะเล่นแรงหน่อย โห มีตัว มันดักอยู่ แล้วก็มันมาซ้ำผมนะ เอ๊ะพี่บิวเก็บว่ะ เฮ้ยซ้ำศพ ไม่ใช่ครับพี่บิวเขาซ้ำศพนะเขาแค่เช็คระบบหายใจนะครับ เขาไม่ได้ซ้ำศพเลย ระบบหายใจ และผม ลืมซื้อปืน โอ้ซื้อกด แต่ลืมซื้อปืน หลังจากที่ผมซื้อปืนเพื่อนก็ทิ้งปืนให้ผมเนี่ยนะ เพื่ออะไรเนี่ย แล้วดูผมซื้อปืนเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนเพิ่งมาทิ้ง โอ้โหใจผมแตกสลายหามุง หัวใจผมแตกสลายชิ้นเลย
Follow me.
โอเคเดี๋ยวตามพี่บิวไป มันมีตัวดักอยู่อะ คนมันมีตัวดักอยู่ นั่นไงไอ้เจ้าเป็ดน้อยเจ้าปัญญา น้อยเจ้าปัญญา ต้องจัดการมัน ขอยืมกันแป๊บ
First blood.
เดี๋ยวเช็คดู โอ้ยทุกคนเป็ดมาจากไหนวะ มันน่าสนใจตรง ปีกนกแดง
Double kill.
ผมขออนุญาตลดเสียงหน่อย เดี๋ยวเราไปดูพี่บิวกัน เฮ้ยพี่บิวโดนว่ะ ยังไงพี่บิวขายยาเติมเกม
Triple kill.
นี่ แล้วก็ซับโซ เอ็กหน่อย นี่เอ็กด้วย <laughs> ฮะ โคตรตึง เดี๋ยวดูกันใครได้ เอ็ม วี พี ตอนนี้ อ้าวพี่บิวไม่ได้ เอ็ม วี พี ไม่นะ ก็แรงผมก็เพิ่มขึ้นครับ โอ้โหพี่บิวได้สี่ kill damage พันหกนะ ใกล้เคียงกับคนนี้เลย damage damage นะ ดูผมได้สาม kill damage พันสองอันนี้พันสองเหมือนกันโอ้โหผม damage เยอะกว่าแต่ไม่ได้ kill เยอะกว่า นะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่อง YouTube พี่บิวนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับทุกคนช่อง YouTube พี่บิว นี่นะ นี่นะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนี่นะไปแล้วครับ